โอ้คุณช้างครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมนะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่สินีด้วยนะครับผม
หากเธอหัวใจยังว่าง
พี่นุ
ไปอยู่อีกห้องหนึ่งครับว่าไง
พี่รู้ว่าน้องสวยไหม
สวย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 
โกหก
พูดเรื่องเรือนหอหน่อยคือพี่สิงห์เป็นคนพาไปดูนะครับผมพี่สิงห์พาไปดู
ฮะ
พี่สิงห์ก็แกก็พูดนั่นแหละว่าเองสองคนน่ะของเยอะมาก ของเยอะมากนะครับก็ควรที่จะ มี มีที่อยู่ที่จะเก็บของ <laughs> นะครับ พี่สิงห์ก็เป็นคนแนะนำนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ไปไปดูไว้นะครับไปจองไว้ไปไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่สิงห์เป็นคนจัดการหมดเลยนะครับผม
ถ่ายข้างหลังพี่แอมหน่อยพี่แอมจ้ะ
มือน่าจะกินมือนะ
ไปถามไปถาม
ไม่มันไม่ใช่
ไปถาม
มันไม่ใช่เรือนหอนะ
มีแต่เบรกมือเด้อ
เราอยู่บ้านเดียวกันครับ
มีแต่เบรกมือ
แล้วก็อยู่หลังข้างๆกันครับ
ไฟไฟต่ำบ่มีมีแต่ไฟสูง
เฉยๆ
ไปเลยไปเลย หนึ่ง
ขอบคุณช้างครับผม
กดค่ะ
เออไม่ได้อยู่หลังเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้กันครับอยู่ติดกันนะครับอยู่ใกล้กันนะครับหลัง อยู่ใกล้กับปลายเลยนะครับ
แล้วก็ดีที่แล้วซื้อบ้านให้น้องให้นุ่งอยู่
<laughs> ขอบคุณคุณเฟิร์นนะขอบคุณพี่สินีนะครับ อยู่ข้างๆกันแหละนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะเป็นเพื่อนบ้านที่พิเศษกว่าคนอื่น
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่คุณ <laughs> ก็เป็นเพื่อนบ้านที่พิเศษคนอื่นนะครับกลับไปไป เวลานุกก็คิดไว้ว่าเวลา ไม่มีไม่มีน้ำตาลก็จะอาจจะปีนปีนไปไปขอน้ำตาลกับไปไป ถ้าไม่มี น้ำปลาก็อาจจะปีนไปขอน้ำปลากับไปปลายนะครับ ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะครับ แต่บางครั้งเราก็อาจจะเบื่อๆก็อาจจะปีนไปนอนเล่นอยู่บ้านของปลายปลายนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับ แล้วก็ห้องกันบ่อยๆนะ เออ แต่แต่ว่าคาดว่าถ้าไปไปมาๆก็น่าจะทุบกำแพงนะครับ จริงๆถ้าถามว่าอยากอยู่กับปายไหมก็มันก็อยากอยู่แหละครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ปายก็ต้องมีแม่มาไงถ้าเกิดบางครั้งแม่เข้ามามันจะเป็นเรื่องนะครับ
จริงๆแล้ว
เป็นเพื่อนบ้านที่พิเศษแหละนะครับ
ไก่เนี่ยแซ่บเลย
เจอพักเลยนะขอบคุณครับ ทุบ ทุบเลยจ้ะ
อืม
โอ้ขอบคุณ
อืม อืม
คุณหกเจ็ดแปดแปดเนี่ยลงท้ายเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษ
ปกติ
ชื่ออังกฤษไม่ออก ถ้าผมจะอ่านเดามันจะไปอ่านไปเดาไปทัวร์น่ะนะ
คนสุด
เหนื่อยไหมครับอ๋อเหนื่อยครับแต่ว่าสู้ต่อไปครับ ไม่ต้องสร้างกำแพงนะ ประหยัดเงิน ก็ถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีกำแพงอยู่แต่ว่าขอบคุณคุณเมย์ครับ ช้างมาแล้วครับจากคุณเมย์ตอนนี้มันอาจจะมีกำแพงอยู่แต่ว่าในอนาคตนะครับพวกเราก็อาจจะทุบกำแพงทั้งหมดเลยแล้วก็สร้างเป็นบ้านเป็นบ้านแฝดนะครับบ้านคู่นะครับผม
ไม่ต้องตะลึงในความสวยเขาหรอกโอ้พอชนะ
เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนยางเลยครับตั้งแต่อันนี้มาสี่เดือนน่ะผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนยางยังไม่ได้ไปทำฟันเลยครับสี่เดือนแล้วครับพี่ๆทุกคน
อุ๊ย น่ารักจัง
คือหมอจะเข้าจะเข้าทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ครับผมสามวันแล้วเข้าเป็นเวลาด้วยนะครับ
เยอะมาก
แล้วว่างไม่ตรงสักที
กินอะไรอ่ะ
ครับจะมีลูกห้าคน บอกโอ้เอา
ตายเจ้าถึกแบนแท้
บ้าที่ไปทัวร์
ถึกแบนแท้ พี่นุกจะโดนแบนนะครับผมสวัสดีทั้งสี่หมื่นกว่าท่านนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไปเบิ้งผมจักหมื่นก็ได้ดอก พอเลย
ซุ่มนักแสดงตอนนี้เรากำลังรอที่ พี่ๆทีมงานเซต อุปกรณ์การถ่ายทำ รายการสิงเกมโชว์อยู่นะครับผม พี่ปายน่าจะ ถ่าย TikTok อยู่นะตอนนี้ เขาอยู่อีกห้องหนึ่งนุกอยู่อีกห้องหนึ่งตอนนี้ อะไรวะ ไปขึ้นเรียนนำกันครับไปหาน้องปายหน่อย อยากไปอะไรพร้อมกันเด้อ พีทอยากให้มีลูกแล้ว โอ้ยน้องพี่น้องก็ได้ เก็บของลังหนึ่งอยู่ลังหนึ่งประตู นุกอยากเห็นพี่ปายใส่วิกอยากเห็นพี่ปายใส่วิก
มันเจ้าหิวอ่ะ หึ มันเจ้าหิวอ่ะ
พี่นุกอยากเห็นพี่ปายใส่วิก ปายอยู่อีกห้องหนึ่งเด้อครับผม พี่น้องก็ถามหาแต่ปายเนาะ นุกธนดลนางอยู่นี่ก็บ่ถามหาเนาะ
เครียดเตี๋ยโอ้ยไอ้โอ้ยยังอย่าให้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 
น้อยใจแล้ว
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ถามหาแต่ปายปายโอริโอปายปายโอริโอก็อยู่ในใจนุกนี่นะ
อย่าให้อย่าให้ อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ขอบคุณครับขอบคุณช้างนะครับจากคุณ ชุติ วัน
เจ้าบ่ต้องให้ดอก ไล่สดข่อยก็ถามหาแต่เจ้าล่ะข่อยจะเอานั่งเจ้ามานั่งนั่งแม็กมืออยู่ <laughs> สิถามหาไปอีก
ขอบคุณครับโอ้ช้างให้ตัวแล้วพี่ชุติวัน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ เพราะว่าที่นุกไม่ได้พาเดินไปหาปายเพราะโอ้ช้างตัวหนึ่งพี่ชุติวันขอบคุณครับ ปายเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งจะแยกจากพี่พี เอฟ ซี ครับปายก็น่าจะพักผ่อนอยู่ตอนนี้ นะเพิ่งแยกกันเนี่ยต้องถอดมาท่านไหนถอดเลยเอ้ยขอบคุณพี่ พี่ไอซ์
ครับผม
พี่ไอซ์หนึ่งเก้าเก้าหกพี่ชุติวันมาอีกแล้วช้างขอบคุณครับโอ้
อยู่ครับ
เมื่อกี้พี่ไอซ์ด้วยนะครับผม
ไอ้ปู
อ๋อมีแว่น
ไอ้ปูเพื่อน เอาของมาแอม ผมบอก
เอามาเอามายัง
ของมาแอม
ไม่เอาอย่างมัน
ฝาก
โอ้ย
เออ
แต่เสียบหรือวะ
เพื่อน
บอกบอกนะอหย่างเนี่ย
มาล่า
ซิมบ่
เผ็ดขึ้นอย่างนึง
มันก็กินจังซี่เนาะจะจ่อยได้จังไดบุ
เนาะอมแอมมันจีจอยจังเลยวะเผ็ดบ่ปู
ขมอ่ะเอาเสียปัดเอ็นเทอร์เมนต์เนี่ย
มันยศมันยศ มันต้องเขาเล่นกัน อ๋อเสือขาวเสือขาว
นี่พูดได้แน่มั้ยเนี่ย
ยศตัวเสือขาว
อือหือ
ขอไล่โซ่
ขอบคุณช้างนะครับ
เสียงมานี่ดิ
ขอบคุณช้างนะ
เสียงมานี่
เฮ้ยอย่ามา
มายืนยืนหลังพี่ดิเสก
โอ้ขอบคุณกวางนะครับ กวาง
พูดพูดแบบเสกอ่ะ
กูจับแสบเลยเว้ย
ไม่ได้ดิ เดี๋ยวมันจะเหมือนท่านนายก
กูจับเมียงวะเอาพ่อปลาเอาพริก
เฮ้ยท่านนายกของอ่าอังกฤษ
ไอ้ใครตดวะเนี่ย
ใช่เหรอพี่ โอ้ คนเบิ่งหนึ่งสี่ร้อยอ่ะ
โอ้จางครับ
อ้าว โอ้แว่นตาเอา
จากคุณ อะไรอะไรอะไร
ออเรลี่
กระจากระจาปิลิน
ใช่ใช่ อันนี้เสื้อยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ยี่ห้อจากอ่า
โอ้คุณจุติวันมาอีกแล้วขอบคุณครับโอ้โห
โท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 ยังยังนี่
จะได้ขี่สร้างไปได้บ้านเนี่ย
โทมาเป็นขาเขียด
มันจะได้ขี่สร้างไป
ขาลีกิน
ไป อะไรการได้บ้านเนี่ย
ขอบคุณช้าเอ้ยโอ้มันมีนก
คุณไอ้
นกพร้อม
อืม
อัปเดตไหมบ่มีนกพร้อมบ่หรือมันมีอยู่แล้ว ไม่นานล่ะ
มีอะไร
เป็นไงวะนก
นก
เมื่อกี้คุณพูดถึงเรื่องอะไรนะ ผมนั่งอยู่ฟังอยู่ เฮ้ยวิกวิกวิกมาดูดิ
กินปะ
เอาเลยบอเอาวิกเอาวิกเอาวิก
กิน
เรื่องอะไร
ขอ
กินเลยพี่นุกน้อง
ไม่พี่ไม่ชอบ
ขอขอ
น้องกินไม่เป็นอ่ะ
พี่กิน
อ๋อรับของก่อนน้อง
นี่เหรอ
ขอค่ะ กินแล้วบอก
อืม
อร่อยมาก
เหรอ
อร่อยไหมพูดเถอะเนี่ย
ไม่หนูไม่รู้
ออกแล้วเข้ามาอ๋อเสียงมันเป็นยังครับเมื่อกี้พอดีแบตแบตมันเตือนแบตจะหมด เมื่อกี้แบตครับแบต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 
เอาอันโลกอันใหญ่นะน้อง
แบตจะหมด
ที่ลงบ่ได้ ผู้บ่ต่อ
ของเราอยู่ ตอนนี้เราทำงานอย่างเดียวนะครับ มันก็บ่เผ็ดปานใดมาลาก็ได้
จะว่าแบตเบิด เออมีที่ชาร์จแบตไหมเนี่ย
แซ่บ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 
โอ้ยแซ่บเว้ย
ว้าวทำอะไรด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับที่
ก็ปลาไหมแซ่บเว้ย
เข้ามาดูนุกนะ
ไปวางยังโทรศัพท์กันเนาะ
เฮ้ย โอ้ย
อ้าวไหนคนเรียก
พี่อัดตอนไหนนี่พี่
จ้า ไอซื้อขึ้นให้
พี่
เข้านั่งที่เดิมเลยครับ ยังยังจะเข้าไปนั่งตอนนี้ก็ได้
โอ้คุณชุติวันครับขอบคุณช้างนะครับอัดตอนไหนนี่
เงินเดือนสองเดือนน่ะ ซื้อคืน
เดี๋ยวเรียกเข้าประชุม อะไรนะ
ฮะ
สองเดือน
เรียกเรียกเขาจับฉลากวะ สองหมื่น
สองเดือน
เป็นยัง
ซื้อคืน เงินเดือนสองเดือน
เงินเดือนสองไอสองเดือนอ่ะ
อืม
อย่าง
ฮอดบ่
ขอจองได้ไหมจองได้
เงินเดือนได้เท่าไหร่
สองพัน
ไหมจองได้ไหม
เข้ากล้องกับน้องหน่อยดิ เข้ากล้องกับน้องหน่อยแป๊บนึง
เฮ้ยก็มีแว่นปะโอเค
พี่สายแนนครับเนี่ย
ถ้าเธอยังไม่มีใครสวัสดีค่ะอุ้ย
โอ้ มากับแวนมาเป็นเป็นคนที่ผมแซว มาทุกงานเลยตอนนี้
เนี่ยจะพูดเรื่องนี้แหละฉันจะพูดเรื่องนี้กับเธอฉันไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อยฉันไม่ได้
ทำทำแบบไหน ทำแบบไหนทำแบบไหนเอาพูดสิ
เดี๋ยววางน้ำก่อนได้ไหม
ลงรถปั๊บเบสเบสเบส เบส
ทำไมไม่ปิดแล้วไฟไม่เปิด พี่วีทำไมไม่ปิดประตู
เอาพี่ยกอันนี้เข้ามาพี่จะปิดได้ไง
ค่ะพี่วีไปเทรน
อ่า
เออ
ให้น้องหน่อยนะคะ
ฮะ
น้องจะออกกำลังกาย
จะเทรนเหรอ
ใช่ค่ะพี่วีเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวแนนจะมากับปอจิรวรรณดึกๆสักหน่อย
อ๋อได้ ทำอย่าทำ
พี่ป้อกินมันก็มาเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมไปด้วยนะ
อะไรนะ พอแล้วพอแล้วพูดถึงเรื่องอะไรนะเออ
อ่า
ไม่ไปเห็นเมื่อฉันเห็นเมื่อเช้านี้
<laughs>
ฉันเพิ่งตื่นแล้วฉันก็เข้าไปใน TikTok ฉันก็เลยเห็นเธอถ้าไปสอนความอย่างนั้นสิฉันก็มาเคยคำแอลเลยฉันก็บอกเดทอะไรเดทเดทนี่คืออะไรเดทฉันไม่เคยพูดแบบนี้สักที
เอ้ย คุณเคยพูดคุณเคยพูด
ฉัน ฉันไม่เคยและฉันก็ไม่เคยมานั่งเฝ้าแล้วให้รอรถตู้แล้วก็ลงมาฉันไม่เคยเธอไม่ต้องมั่วเธอมั่ว
เจ๊ คือ เขานะครับผมรู้ใจพี่สาวผมดีนะครับ
เธอไม่รู้
คือ
หยุดพูดหยุด
เวลา
มันบรูหรอกมันบรู
อ้าปากอ้าปากไอ้ลิ้นไก่อย่างเงี้ย
เออ
บอกไปทัวอะไรแก
แก๊ปเอาสายชาร์จมายืมหน่อยแซม
อ้าปากเห็นฟันนะ
เวลารถเวลารถตู้มาจอดปั๊บเอาแล้วจีสายเปิดประตูไปปั๊บ
เออ
เบสลงมาลงมานี่เบสเบสลงมานี่
อีเหล เอ
เอาเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาตรวจดิเบส
ความจริง ความจริง
ความ ความจริง
อะไร
อ้าปากเห็นฟันนะ
คือใส่ใส่ลายค่ะกันออกสื่อกันมันไม่ใช่ความจริงนะคะทุกคนอ่า
ถอดถอดเสื้อก็เห็นสวย
พี่โน้มีสายชาร์จไหมอ่ะ
นุกธนดลแค่แซวเฉยๆ
พี่โน้มีสายชาร์จไหม
เดี๋ยวดิ
ชาร์จอะไร
กระเป๋าพี่อยู่ไหนวะ อยู่ในกระเป๋าพี่อะ
เดี๋ยว
กระเป๋าพี่อยู่ไหนวะ เป๋า
ดำเหรอเอามาทุกมา
บอกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายสีสีน้ำเงิน
ใช้แนนน่ารักจังแต่มันคือเบาถูกเนี่ยขอบคุณค่ะ
คือ ก็นั่นแหละครับตามที่นุกพูดอยู่บน
นี่เหรอพี่นก
ไม่ใช่
คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตไม่ใช่
ปายก็ใส่ร้ายฉันด้วยฉันบอกเลยแบบจับมือกันแท็กทีมมากเลยสูน่ะ
สองเสียงต่อหนึ่งเสียงครับพี่
สองเสียงต่อหนึ่งเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเสียงหนึ่งเดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวใจเย็นๆมันไม่
เมื่อไหร่
เด็ด
<laughs> มันแล้วเนี่ยเขาขาดกันไม่ได้เลยทุกคนผมบอกแล้ว
มันไม่ใช่เธอมีสองเสียงไงฉันก็จะมีสองเสียงเหมือนกันให้มันเสมอเสมอเข้าใจไหม
แล้วนี่เขาก็จะมานั่งนี่แหละเนี่ย
สุดยอดเลยชม
ปั๊บไอ้ถ้าเกิดพี่สายแนนยังไม่มาพี่เบียร์แกก็จะมานั่งอยู่แถวนี้แหละก็จะมานั่งนั่งรอนะนั่งเล่นโทรศัพท์มันมาด ทำทามาดนะ เฮาเฮาคิดในใจเอาอีกแล้วไอ้นี่มาถ่ายแน่นเด้อว่ะ
อ้าวเขามาร้องก็เรื่องของเขามันไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไงเข้าใจไหม
แล้วทีนี้พี่แนนเดินเดินมานะครับผมอ่าแล้วแกแกก็จะเดินผ่านไปแกแกไม่แวะนะครับแกเดินผ่านไปเอาไอติมมาสองอันแล้วก็มาแวะกินด้วยกัน
เออเออ เออ เออ ใจลายไม่ได้คือมักใจลายเนี่ยหนูมันไม่ใช่
ถึงว่าเนาะ
เออน่าน่านี่เสียงที่สาม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ ถูก หนูไม่เคยเห็นหนูอย่ามาพูด
ไม่
เสียงที่สาม
ผมดูไอติมทุกวันผมนับทุกวันมันหายไปสองสองแท่ง
เออ ใช่ สองแท่งเนี่ยเป็นคู่เลยเป็นคู่เลย
โอ๊ย ไอไอจิมบ้ายังหายไปสองแทงเบิดมือ
อีหลีเราเราหายสองแท่งอันคนละสีมันกับบ่แปลกกันเนาะหายไปสองแท่งสีเดียวกัน
เออ เออสีเดียวกัน
พี่ไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยชอบกินไอติมค่ะ
แล้วเป็นแล้วเป็นไอติมที่
คุณสายแนนคะ
ไอสายกับไอเบนมัก
ไม่ใช่
นั่น เขาชอบเขาชอบกินไอติมเหมือนกันอีกเหรอ
ใช่
นี่ค่ะคะพี่สายแน
ว่าแล้วล่ะ
อย่ามั่ว
น กับพี่เบสนะคะ
เขียวเขียวหวานนุ่ม
เอานั่น
โอ๊ย
เสียงที่สี่ทุกคนออมแอม
เขาไม่ใช่เสียงที่สี่มีคนฝากมาให้
อันนี้นะคะ
น่าเขาปากพระไว้กันด้วยครับ
พี่ สาธุด้วยนะคะสาธุด้วยนะคะคน
ให้มันเป็น
ครับ
ที่ฝากมา
เนื้อคู่ตี
โอ๊
เออเด้ น้องออมแอมยังยังอวยพรนะครับทุกคน
ย ชงเข้มเข้ม
อ้าวใครเอาของพี่ปายมาไว้ตรงนี้อ่ะ
ชงเข้มเข้ม ของพี่ปาย
อย่าอย่าปฏิเสธเลยเขาอายุหลายแล้ว
ไม่ได้ปฏิไม่ได้ปฏิเสธมันไม่เกี่ยวกับอายุมันคือเพื่อนก็คือเพื่อนนุกอยากเข้าใจไหมพอแล้ว
อืม
เริ่มที่เพื่อน
อืม
ก็คงต้อง
อืม
ต้องจบที่แฟน
จบที่เพื่อน เพื่อนมันไม่ใช่หนูอันนี้พี่เข้าใจไหม
ออฟออฟอ่ะคุณคิดไงกับกับพี่สายในกับพี่เบียนอ่ะอีกอีกหนึ่งเสียงอ่ะเสียงที่ห้าอ่ะ
อ๋อเขาเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
นั่นเห็นปะ
นั่น
สู้กับสู้กับแท็กทีมจัด
พี่ พี่สาวผมไม่โสดแล้วใช่ไหม
ไม่โสดอย่าพูดแบบนั้นพี่โสด
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เสียงที่ห้าใช่ไหม
ฮะ
พี่แกปเปอร์พี่แกปเปอร์อ่ะพี่คิดยังไงเสียงที่หก
มากเลย จานนี้จานเวียดน่ะ
อุ้ยจานแน่นอีกแล้วให้ใช้ยากมากแปลกๆมากเลยได้เลยเถื่อบอก
จานนี้จานเวียดน่ะ
อะไร อย่าเรียกจานจาน
เวลาเวลาเขากล้องผมเนี่ยเอาเอาผมออกได้ไหมมันเคียงมันเคียงเออ
ได้ได้ได้เอาได้เอา
นั่นแหละ
เออมีแต่คนแซวว่า นุกจับไม่ได้เจ๊จับไม่ได้มันจับได้ทุกคนนั่นแหละผมน่ะนะ
ไม่ได้
เอาจับเนี่ยเอาจับเอาจับเลยเนี่ยเอา
นั่นนั่นไหนไหนไหน มีสายตาไงเห็นไหมสายตาแกได้ด่าทางสายตาไง
เนี่ย ไม่ได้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 หรอก
ถ้าแต่พี่เบสปั๊บ อ้าวเบสเอาอีกสิ
อุ้ยนายหรือแต่พอแล้วโอเคค่ะเป็นเพื่อนกันนะคะ
เอาไป
ฮะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเนาะเพื่อน
อันนี้ก็จะเป็นอ่อนหาดูดูเด้
เป็นเพื่อนกันแหละและในฐานะที่เข้าใจแล้วกัน
บ่อยใจไหลสดสื่อหรอกทอดกระบอก
อันนั้นจะให้กัน
คู่นี้ก็ให้
ยังรอ
อ่าคู่นี้ก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าอยู่น้ำกัน
รู้ว่าพี่แจ๊คอะคิดถึงหนูหนูไปกับพี่สายยันทั้งวันใช่ไหมล่ะ
หยอกกันตลอดแต่นุกกับปายเนี่ยเป็นคู่รักกันจริงๆนะครับไม่อยากจะพูดหรอก
ตัวไม่ต้องมาสิงสมอไอใส่หนูหรอก
คือ ตัวเจ้าตัวยังไงอยู่
ลูกสาวพี่ โอ้ลูกสาวแม่ปลายปลายอ่ะ
มันเก็บไม่ทันหรอก
โอ้ ลูกสาวว่าสัน
อะไรนะ
มึงสันลูกสาวว่าสันแม่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่ห่วงไม่ไป
จะบอกปวดพ่อ
ไอ้ไอ้แก๊ปแก๊ปโทษไอ้เบสไหนแน่นมาแล้วไหม
หมดตัวเลย
โทษเอิญเล่าไอ้ลงมาหน่อย มานั่งถ่าเทียนหนึ่งเดียว
เออ
แกมานั่งรอทีนึงทีนึงเลย
ทำไมหนูพูดแบบนี้
รอจนหลับอ่ะ
ไม่ใช่ เบสไม่อยู่
อะไร
อันน่ะนั่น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 
รู้เลย รู้อีกรู้อ่ะเออรู้อ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม เบสไม่อยู่เห็นไหมเห็นไหม
พ่อ
รู้อ่ะ
เห็นไหม
แมน
เราลองใจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมพูดผมพูดโกหกว่าพี่เบสใช่พี่เบสไม่อยู่ไม่อยู่แล้วพี่รู้รู้ได้ไง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็เบสไม่อยู่ เอาก็เบสไม่อยู่ไง
แล้วรู้ได้ไง
ก็รถตู้ยังไม่มา
เนี่ย
น่ะ
เออ ก็รถตู้แล้วรถตู้ยังไม่มา
แล้ว แล้วแล้วไม่ไม่ไม่มีนะไอ้เบสบักเบส
เออเบสไม่อยู่
เบสเออเบสไม่อยู่
กูไม่น่ามาออฟฟิศ เขามานั่งดีนะเนี่ย